ครับ
พี่วุฒิไม่ต่ำหน่อย ไม่ไทยรัฐต่ำหน่อย
ส่วนมองไงคะที่ตอนนี้ตำแหน่งประธานสภามันยังไม่ลงตัว มันจะทำให้เกิดความวุ่นวายได้ไหม
ไม่น่ามีปัญหาเลยนะครับเพราะว่า อาจจะเป็นประสบการณ์ที่ หลายแต่ผม คือโดยทั่วไปแล้ว พรรคการเมืองที่ก็มีเสียงข้างมากเขาก็ เป็นประธานและเป็นนายก เพราะว่า รัฐบาล ที่เป็นเสียงข้างมากเสียงข้างน้อยเนี่ยมักจะเป็นคนละฝ่ายหมายถึงว่าพรรคที่มีเสียงมากกับรองลงมาเนี่ยจะเป็นคนละฝ่าย ดังนั้นก็ไม่ค่อยมีปัญหายกตัวอย่างของจริงเช่น เมื่อความหวังใหม่ ได้125เสียง ประชาธิปัตย์ได้123เสียง แต่คนละฝ่ายนะก็เลยไม่มีใครมาแย่งตำแหน่งกันดังนั้นพรรค ความหวังใหม่ขณะนั้นก็เป็นทั้งนายกรัฐมนตรีและประธานสภา แต่เที่ยวนี้เนี่ย พรรคที่มีคะแนนที่1ที่2เป็น ร่วมรัฐบาลเดียวกัน ก็เลยทำให้เกิด ปัญหาว่าใคร ต้องการต่างฝ่ายต่างก็ต้องการที่จะเป็นประธาน แต่ว่าถ้าความวิตกกังวลว่าใครเป็นประธานแล้วจะได้เปรียบ ทำให้การเสนอกฎหมายหรือญัตติอะไรก็ตามเนี่ย มันไม่มีครับ มันไม่มีผลแล้วเพราะว่า ประธานต้องเป็นกลางกฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้นะครับ และประสบการณ์ที่ผ่านมานี่โดยทั่วไปเนี่ยที่ผมได้เห็นมาประสบการณ์55 ปีเนี่ย ไม่ว่าประธานจะมาจากที่ไหนก็โดยทั่วไปก็จะเป็นกลางอาจจะมีสักท่านสองท่านที่เคยมีปัญหาอันเนื่องมาจาก รัฐบาล สั่งให้ทำอะไรที่ไม่ค่อยถูกต้องมีเคยมีแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยเห็นว่าจะทำได้ แม้กระทั่งการที่จะเอากฎหมายของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขึ้นมาพิจารณาก่อนก็ทำไม่ได้ครับยกเว้นเป็นมติของประชุม รวมทั้ง ถ้าไปเทียบว่าตอนเป็นฝ่ายค้านกฎหมายเสนอยาก ต่อไปนี้เป็นรัฐบาลก็ การชดเชยอะไรต่างโดยทั่วไปแล้วใครเป็นรัฐบาลเนี่ยสามารถเสนอกฎหมายได้ เป็นร้อยฉบับได้ครับ แล้วก็สามารถพิจารณาได้โดยสภาต้องพิจารณาให้ตามที่รัฐบาลขอเช่นรัฐบาลขอเป็นเรื่องด่วน สภาก็จะบรรจุเป็นเรื่องด่วนเพราะนั้นไม่แปลกอะไรที่เราเห็นว่ารัฐบาลกฎหมายรัฐบาลจะผ่านพิจารณาไปทุกเรื่องแต่กฎหมายฝ่ายค้านอาจจะ ไม่ได้พิจารณาเลยเพราะว่าเขาพิจารณาเรื่องด่วนก่อนสองก็คือกฎหมายการเงิน กรณีกฎหมายการเงินนี่ก็เช่นเดียวกันครับอันนี้ประธานสภาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสั่งเองต้องให้นายกสั่งว่าเป็นการเงินและรับรองให้หรือไม่ สภามีหน้าที่ว่าส่งไปว่า อันนี้วินิจฉัยว่าเป็นการเงินการวินิจฉัยว่าเป็นการเงินหรือไม่เนี่ยก็ไม่มีการเลือกปฏิบัติเพราะจะมีผู้เชี่ยวชาญในสภาก็ดูอยู่ครับ แล้วก็ให้คำแนะนำว่าเรื่องนี้ เห็นว่าการเงินก็ส่งนายกรัฐมนตรีจะไปบอกว่าไม่ใช่การเงินเพื่อบรรจุระเบียบวาระ อันนั้นถ้าสั่งผิดไปก็จะมีปัญหาตามมา เพราะฉะนั้นผมคิดว่าปัญหาเรื่องตัวบุคคลนั้นคนละเรื่องกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นห่วงว่าถ้าใครเป็นแล้วจะเอาเปรียบอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ผมคิดว่าทำได้ยากครับทำได้ยากแม้กระทั่งกฎหมายเสนอช้ากว่าของคนอื่นไป5 นาทีเขาก็ให้ฉบับที่เสนอก่อน5 นาทีแล้วบรรจุก่อน
แต่เขาอ้างเรื่อง
เขาจะบรรจุไว้เขาสั่งไว้เลยครับว่าต้องบรรจุในกี่วัน รับญัตติมาปุ๊บเนี่ยต้องบรรจุในกี่วันเขาจะมีกฎเกณฑ์ก็บังคับเลยซึ่งประธานจะไปละเมิดกฎเกณฑ์นั้นก็เป็นเรื่องยากก็จะถูกสมาชิกตรวจสอบ
แต่เขาอ้างเรื่องที่แล้วกฎหมายโดยเฉพาะเรื่องแจ้งเนี่ยของเขาไม่ได้